ตำนานสุดยอดนักรบ จุดจบที่ไม่มีใครรู้มาก่อน
The end of the Four Great Conquerors.
สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ยุค ที่โลกถูกปกครองด้วยดาบ และความทะเยอทะยาน เราจะเล่าเรื่องราวของนักพิชิต ผู้ยิ่งใหญ่สี่คน ที่เคยสั่นสะเทือนโลกด้วยอำนาจของพวกเขา แต่แล้วจุดจบของพวกเขากลับไม่ได้ยิ่งใหญ่ อย่างที่ใครหลายคนคาดคิด หนึ่ง อเล็กซานเดอร์มหาราช ชายผู้พิชิตโลกในวัยเพียง สามสิบสอง ปี ลองจินตนาการถึงชายหนุ่มวัย ยี่สิบ ต้นๆ ที่ออกเดินทางจากบ้านเกิดในกรีซ พร้อมความฝันที่จะพิชิตโลกและเขาก็ทำได้จริงๆ อเล็กซานเดอร์สร้างจักรวรรดิที่แผ่ขยายจากกรีซไปจนถึงอินเดีย เขาไม่เคยแพ้สงครามเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เอาชนะเขาได้คืออะไร ไม่ใช่กองทัพศัตรู แต่เป็นโรคภัยและความทะเยอทะยานของเขาเอง อเล็กซานเดอร์เสียชีวิตที่บาบิโลนในวัยเพียง สามสิบสอง ปี หลังจากป่วยด้วยไข้สูงนานหลายวัน บางคนเชื่อว่าเป็นมาลาเรีย บางคนคิดว่าถูกวางยาพิษ แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใด จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็จบชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยว ห่างไกลจากบ้านเกิด และจักรวรรดิของเขาก็แตกสลายหลังจากนั้นไม่นาน สอง จูเลียส ซีซาร์ ผู้ปฏิวัติโรมที่ถูกหักหลังโดยเพื่อน ซีซาร์ไม่ใช่แค่นักรบ แต่เขาเป็นนักปฏิรูปผู้ยิ่งใหญ่ของโรม เขาเปลี่ยนปฏิทินโรมัน ซึ่งเป็นพื้นฐานของปฏิทินที่เราใช้กันทุกวันนี้ เขาขยายอาณาจักรและสร้างการเปลี่ยนแปลงมากมาย แต่ความทะเยอทะยานของเขาก็นำมาซึ่งศัตรู และศัตรูเหล่านั้นกลับเป็นคนใกล้ชิด ในวันที่ สิบห้า มีนาคมซีซาร์ถูกแทง ยี่สิบสาม ครั้งในวุฒิสภาโรม โดยกลุ่มวุฒิสมาชิกที่เขาไว้วางใจ รวมถึงบรูตัสบุตรบุญธรรมของเขาเอง คำพูดสุดท้ายที่มีการบันทึกไว้ของเขาคือ
Et tu, Brute?
หรือแม้แต่เจ้าหรือบรูตัส แสดงถึงความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังโดยคนที่ไว้ใจ สาม เจงกิสข่าน ผู้สร้างจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ จากเด็กชายกำพร้าในทุ่งหญ้ามองโกเลีย เจงกิสข่านลุกขึ้นมาสร้างจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เขารวบรวมชนเผ่าที่แตกแยก สร้างระบบไปรษณีย์ที่ก้าวหน้า และสร้างเส้นทางการค้าที่เชื่อมโยงตะวันออกกับตะวันตก แต่แม้แต่ผู้พิชิตผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจเอาชนะความตายได้ เจงกิสข่านเสียชีวิตในปี หนึ่งสองสองเจ็ด ระหว่างการรณรงค์ทางทหารในจีน สาเหตุการตายยังคงเป็นปริศนา บางคนเชื่อว่าเขาตกม้า บางคนคิดว่าเขาถูกลอบสังหาร ที่น่าสนใจคือตามความเชื่อของชาวมองโกล ศพของเขาถูกฝังในที่ลับ โดยไม่มีสุสานหรืออนุสาวรีย์ใดๆ ผู้พิชิต ผู้ยิ่งใหญ่จบชีวิตลงอย่างเรียบง่าย กลับคืนสู่ผืนดินที่เขาเคยปกครอง สี่ นโปเลียนโบนาปาร์ต จักรพรรดิผู้ถูกเนรเทศจากทหารหนุ่มชาวคอร์ซิกา นโปเลียนก้าวขึ้นสู่การเป็นจักรพรรดิฝรั่งเศส เขาปฏิรูปกฎหมาย การศึกษา และการบริหารในฝรั่งเศสและยุโรป สร้างประมวลกฎหมายนโปเลียนที่ยังมีอิทธิพลถึงปัจจุบัน แต่ความทะเยอทะยานที่จะพิชิตยุโรปทั้งหมดนำไปสู่จุดจบของเขา หลังพ่ายแพ้ในสงครามวอเตอร์ลู นโปเลียนถูกเนรเทศไปยังเกาะเซนต์เฮเลนาอันห่างไกล ในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ที่ซึ่งเขาใช้ชีวิต หก ปีสุดท้าย ในความโดดเดี่ยว และความขมขื่น นโปเลียนเสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ห่างไกลจากอำนาจและความรุ่งโรจน์ที่เขาเคยมี จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จบชีวิตลงบนเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทร จุดจบของนักพิชิตทั้งสี่นี้เตือนใจเราว่า แม้แต่ผู้ที่ทรงอำนาจที่สุดก็ไม่อาจหนีพ้น ความเปราะบางของมนุษย์ได้ พวกเขาอาจเปลี่ยนแปลงโลก แต่ในที่สุดก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นเดียวกับคนธรรมดาทั่วไป ประวัติศาสตร์ของพวกเขาเตือนเราให้ตระหนักถึง ความไม่จีรังของอำนาจ และความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความหมาย ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง คำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ